ONE Championship เปิดช่องทางการรับชมซุปเปอร์เล็ก vs ทาเคร 28 มกราคมนี้ เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่อึดใจแฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยก็จะได้รับชมความมันระดับโลกกับศึก ONE 165 ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมนี้ณสังเวียนอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวเริ่มคู่แรกเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยมี 2 นักกีฬาขวัญใจชาวไทยร่วมลงแข่งขันได้แก่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ ป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 2 พบกับทาเครเซกาวาผู้ท้าชิงระดับซูเปอร์สตาร์จากญี่ปุ่นในฐานะคู่เอกนำรายการและสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง นักสู้มากประสบการณ์เปิดศึกภาค 6 พบกับคู่ปรับตลอดกาลมารัตกริกอเรียน จอมบู๊หมัดหนักจากอาร์เมเนียในกติกาคิกบ็อกซิ่งแคทเวท 156.5 ปอร่วมด้วยสุดยอดฝีมือจากหลากหลายประเภทกีฬารวมทั้งหมด 11 คู่ โปรแกรมเต็มการแข่งขันศึก ONE 165 เพื่อไม่ให้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยทุกท่านต้องพลาดการร่วมเป็นสักขีพยานในศึกใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์นี้เราจึงขออาสาเปิดวับทุกช่องทางการรับชมศึก ONE 165 ในประเทศไทยดังต่อไปนี้ 1. Watch ONEFC.com สำหรับการรับชมผ่านทาง watch.onefc.com ถ่ายทอดสดครบทุกคู่ในรูปแบบ PPV ราคา 99 บาทเสียงบรรยายภาษาอังกฤษ กดซื้อ PPV visit.onefc.com/165 global PPV ขั้นตอนซื้อ PPV 2. Bugaboo TV สำหรับการรับชมผ่านทาง Bugaboo TV ถ่ายทอดสดครบทุกคู่ในรูปแบบ PPV ราคา 99 บาทเสียงบรรยายภาษาไทยจากทีมผู้บรรยายช่อง 7 HD 3. อเบเมอร์ Live สำหรับการรับชมผ่านทางอเบเมอร์ไลฟ์ถ่ายทอดสดครบทุกคู่ในรูปแบบ PPV ราคา 99 บาทเสียงบรรยายภาษาไทยจากทีมผู้บรรยายของอเบเมอร์ 4. โซเชียลมีเดีย ONE สำหรับ Facebook Fanpage ONE Championship Thailand และช่อง YouTube ONE Championship จะถ่ายทอดสดเฉพาะคู่ที่ 1 ถึงคู่ที่ 4 เท่านั้น โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเสียงบรรยายภาษาอังกฤษ หมายเหตุ รับชมได้ในบางประเทศเท่านั้น หากท่านได้รับปัญหาเกี่ยวกับการสั่งซื้อ PPV หรือการรับชมกรุณาติดต่อตามช่องทางที่ท่านเลือกซื้อ PPV และรับชมการแข่งขันโดยตรง และสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ทาง Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram ONEChampth.